เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามชีวิตของคุณลุงทวีนะคะตอนนี้เนี่ยมีอายุมากแล้วร่างกายก็ไม่เอื้ออำนวยแต่ว่าคุณลุงไม่ได้นิ่งเฉยเลยนะคะพยายามที่จะประกอบอาชีพค่ะตอนนี้เป็นช่างซ่อมรองเท้าเพื่อที่จะหารายได้เลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิต หารายได้ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่คุณลุงก็ไม่เคยย่อท้อนะคะคุณลุงมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจแล้วทำไมถึงเลือกทางเดินชีวิตแบบนี้ไปติดตามด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ชีวิตต้องสู้ของชายชราชื่อทวี หลังจากสู้ชีวิตอย่างปากกัดตีนถีบมาตั้งแต่เด็กๆ จนปัจจุบันผ่านร้อน ผ่านหนาวมากว่า 60 ปี จบที่อาชีพรับจ้างซ่อมรองเท้า เลี้ยงชีพ ได้วันละร้อยครึ่งร้อย จนชาวบ้านระแวกนั้นสงสารก็หันเอารองเท้ามาให้ลุงทวี ซ่อมแซม พอมีรายได้ พออยู่ได้ตามอัตภาพ
แต่ก่อนผมเคยขับพวกรถบัสรถทัวร์ไงฮะรับแขกที่มาจากเมืองนอกอะครับ แล้วก็ อาชีพ มันก็พออยู่ได้แต่มันไม่ค่อยเหลือครับ ก็เลยหันมาค้าขายเลยตอนหลังๆมาเศรษฐกิจมันแย่ลงค้าขายมันก็แย่ลงก็เลยหันมาทางอาชีพซ่อมรองเท้า
ถ้าตัวเองไม่สู้แล้วใครจะสู้ คำคำนี้ลุงทวีใช้เตือนตัวเองอยู่เสมอ และจะนึกย้อนไปในวันที่ตัวเองลำบาก วันที่ไม่มีข้าวกิน ลุงรู้ว่าเป็นอย่างไร ร้านซ่อมรองเท้าที่นี่อยู่คู่กับชาวตาคลีมานานกว่า 30 ปี ลูกค้ามีทุกวัย ตั้งแต่เด็กนักเรียน นักศึกษา คนทำงาน ซ่อมได้ทุกประเภท บางคนเล่นกีฬารองเท้าฉีกก็มาซ่อม เด็กนักเรียน รองเท้าขาดก็มาซ่อม ผู้หญิงวัยทำงานเดินเดินอยู่ส้นรองเท้าสึกก็มาซ่อม เรียกว่าซ่อมได้หมด แก้ปัญหาได้ทันท่วงที ลูกค้าติดใจจนบอกปากต่อปากทำให้ร้านนี้ยังคงอยู่เป็นที่พึ่งให้ทุกคนเสมอ เพราะความสู้ชีวิตของลุงทวี
เศรษฐกิจมันไม่ดีรายได้มันแย่ลงก็เลยหันมาทำอาชีพเดิม มันก็โอเคพออยู่ได้ครับครับตอนนี้มีเยอะครับพวกครูพวกตำรวจทหารเงี้ยครับจะมีลูกค้าประจำมาตลอดนะครับ
อีกหนึ่งตำราเรียนสู้ชีวิตลุงทวีในวัย 60 ปี สู้หลังชนฝาทำอาชีพที่ใครๆคิดว่าต่ำคิดว่าสกปรก เป็นช่างซ่อมรองเท้า แต่ลุงคิดเสมอว่าถึงรองเท้าจะเป็นของต่ำแต่เวลาเราซ่อมขอให้จิตใจสูงก็เป็นพอ และทั้งหมดนี้นายคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. เอ็มเฮิร์ฟดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ